ครับต่อไปเป็นการ manage ศิลปินนะครับ อันดับแรกเราก็เข้ามาที่ โปรไฟล์ หรือหน้าของศิลปินเราก่อน นะครับ ซึ่งเราเข้าถึงได้จากหลายจุดนะครับ อย่างเช่นตรงนี้ หรือเราเข้าจาก ตรง submission แล้วก็ manage artist นะครับ ก็ เข้าได้เหมือนกัน นะฮะ ตรงนี้เนี่ย จริงๆ ถ้าถ้าเราเป็นเจ้าของ artist คนนี้นะฮะ เราสามารถที่เราก็จะเห็นปุ่ม edit นะครับ edit ปุ๊บ ก็จะเข้าไปสู่โหมดการแบบแก้ไข bio อัพรูปอะไรมีอันใหม่อย่างเงี้ยครับ ก็ได้ นะครับ ถัดมาก็คือ การเขียนข่าวนะครับ เราก็สามารถเขียนข่าวเข้าไปได้ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ พอ add เข้าไปปุ๊บ มันก็จะไปปรากฏในหน้า news นะครับของ ของของศิลปินนั้นๆนะครับ ต่อมานะครับอัลบั้ม ก็จะมี list ว่าศิลปินคนนี้มีอัลบั้มอะไรบ้าง เมื่อเข้าไปที่ตัวอัลบั้มนะครับ ก็จะพบปุ่ม edit เช่นเดียวกัน คนที่เป็นเจ้าของอัลบั้มนี้หรือเป็นเจ้าของศิลปินคนนี้ก็จะสามารถ edit อัลบั้มได้เช่นเดียวกัน อ่านี่คือเข้าเข้ามาอย่างรวดเร็ว แต่ก็สามารถเข้าไปแก้ไขที่ Music Submission Center ได้เช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้ต่อมาก็คือ การ ผมข้ามไปที่ Gallery ก่อนดีกว่า ก็คือการอัปโหลดรูป นะครับ ก็รูปรูปของศิลปินเนี่ย ก็อาจจะ มีได้นะครับ เยอะแยะมากมาย นะฮะ ก็ สามารถใส่ได้นะครับ ได้เรื่อยๆ พออัปโหลดเข้าไปแล้วก็จะไปอยู่ในแกลเลอรี่ของศิลปิน ซึ่งก็ดูได้จากวง เอ็น โอ เอส เช่นเดียวกันนะครับ ก็จะออกมาลักษณะนั้น นะฮะ ซึ่งรูปภาพก็อาจจะ ถ่ายมาดีๆหน่อย คุณภาพดีๆหน่อยนะครับ เพื่อจะได้สมาชิกได้รู้จักกัน นี้ถัดมาก็คือส่วนที่เป็น Member นะครับ Member ในวงนี่นะฮะ ตอนนี้เนี่ยยังไม่มี Band Member อยู่เลย นะครับ นั่นก็คือให้เราใส่ ชื่อนะครับ ชื่อซึ่งเป็น ชื่อของเขา อย่างเช่น คนในวงชื่อตูน นะ ตูน ก็แนะนำว่าให้ใส่ทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษด้วยนะครับ นะฮะ Site username อันนี้เนี่ยมันหมายความว่า คือต้องให้อันนี้สมมุติว่าชื่อตูนนะฮะคุณตูนเนี่ย ก็ต้องไปสร้างโปรไฟล์เป็นลักษณะ member ธรรมดาบนเว็บไซต์ของ MusicDaylight ก่อน นะครับซึ่งปกติแล้วปกติแล้วศิลปิน สมาชิก เดี๋ยวนะฮะ ซึ่งสมาชิกที่ ที่ที่อยู่ในเว็บไซต์นะครับจะมีโปรไฟล์ของตัวเอง และก็ จะเห็นว่ามี <coughs> ชื่อ Account นะครับ เป็นเป็นเขาเรียกว่า Site Name ก็คือ musicdaylight dot com slash mrneo ฉะนั้น ก็คือชื่อเดียวกันกับ Account Name ดังนั้นก็ให้เรา ไม่ต้องใส่เต็มนะฮะเราใส่แค่ ชื่อ อย่างนี้ครับเป็นต้นระบบจะทำการลิงก์โปรไฟล์ของ ศิลปินเข้ามาแทนคุณไม่สามารถที่จะไปเอาโปรไฟล์ใน Facebook มาใส่ตรงนี้ได้นะครับมันจะมันจะงงมันคนละอย่างกัน สมมุติว่า อย่างนี้ครับ guitarist เป็นต้นแล้วก็ add member ทีนี้ จะเห็นว่า ถ้าเป็นคนทั่วไปจะยังไม่เห็นเนื่องจากตัวผม ที่ถูก add เชื่อมโยงเข้ามาเป็นลิงก์ลิงก์เข้ามาเป็นศิลปินในวงเนี่ยผมยังไม่ได้ตอบรับ ฉะนั้น ตัว MrNeo เองหรือตัวผมเองก็ต้อง ก็ต้องมีการตอบรับก่อนก็คือจะมีข้อความส่งไปที่ inbox ของของ MrNeo นะครับแล้วถ้าเขา approve หรือตอบรับปุ๊บเนี่ย ก็จะกลายมาเป็น สมาชิกในวง นะครับซึ่งเดี๋ยวผม ให้ดูตัวอย่างนะครับก็จะออกมาเป็นประมาณอย่างนี้ นะครับก็จะมี อันนี้คืออัลบั้มนะฮะไม่ใช่ศิลปิน ก็คือจะอยู่ในกล่องอย่างนี้เลยฉะนั้น สมาชิกทุกคนก็จะมี ลิงก์ ไปที่โปรไฟล์ของตัวเองกันหมดเลย อย่างนี้ครับเป็นต้น หรือว่า MrNeo กดไปปุ๊บก็จะวิ่งเข้าไปในโปรไฟล์ของผมทันที นะฮะ เช่นเดียวกันเราก็ add ศิลปินทุกคนฉะนั้น ศิลปินในวงเนี่ยเราจะต้องไปทำ โปรไฟล์ไว้ให้เขาก่อนนะครับแล้วค่อยลิงก์เชื่อมโยงกับ artist ทีหลัง นะครับ จะเห็นว่าอันนี้ Artist Bio ก็จะใส่ทั้ง ภาษาไทย นะครับ แล้วก็ภาษาอังกฤษ แล้วก็มี embed วิดีโอมาให้ดูด้วยนะฮะ อัลบั้มก็เหมือนกัน อัลบั้มก็จะมี อัลบั้ม description ที่เป็นภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะครับ พอเข้าไปในตัวเพลงนะครับ ตัวเพลงก็จะ มีมิวสิกวิดีโอนะฮะ แล้วก็มี คำร้องทำนองเรียบเรียงนะครับ ตรงนี้ แล้วก็มีเนื้อร้องที่เป็นภาษาไทย แล้วก็ คำร้องที่แปลมาแล้ว นะครับ ซึ่งก็กดฟังได้ก็จะออกเป็นลักษณะอย่างนี้ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็เราจะมีสถิติในการนับให้ว่าในทั้งหมดแล้วเล่นไปกี่ครั้ง ดาวน์โหลดไปกี่ครั้ง ถูกขายไปกี่ครั้ง นะครับ แล้ววันนี้ถูกเล่นไปกี่ครั้ง ดาวน์โหลดกี่ครั้ง นะครับ เมื่อวานนี้เท่าไหร่นะครับ ยอดรวมเท่าไหร่เป็นต้น นะครับ โอเค ก็เดี๋ยวคราวหน้าเรามาดูเรื่องของ อ ยอดขายกันนะครับ